สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อย by โอ๋ตี๋ สำหรับ EP นี้ก็จะพามาจัดสวนหลังบ้านทำแปลงผักกับกระเบื้องเก่า ให้เป็นสวนที่ สวยนะครับ เนื่องจากบริเวณหลังบ้านได้ปลูกผักไว้แล้ว แต่หญ้ามันก็ได้ขึ้นรกมาก ก็เลยต้องการจัดให้มันเป็นสวนที่สวยงามนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะทำการเอากระเบื้องมา ตอกลงเพื่อจะทำแปลงผักนั้น เราก็ต้อง ออกแบบว่าเราจะ ใช้แปลงผักออกแบบในรูปแบบ จัดสวนให้เป็น รูปแบบยังไงนะครับ คำนวณทางเดิน แล้วก็คำนวณแปลงว่าจะให้มันมีแปลงผักขนาด เป็นทรงยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้รูปแบบการออกแบบแปลงผักไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ทำการ ลงมือทำแปลงกันเลยนะครับ ก็โดยการที่เอา เสียมมาเซาะดินเพื่อให้มันเกิดความ นิ่ม คือผมจะไม่ขุด ก็คือเอาเสียมเซาะไว้แล้วก็กด กระเบื้องลงไปเลย โดยใช้ค้อนตอก ลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความแน่น หรือว่าใครจะขุดไม่เป็นร่องก่อนก็ได้ แล้วก็เอากระเบื้องวางแล้วก็เอาดินกลบถมอีกทีหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของใคร ส่วนกระเบื้องที่เอามาใช้นี้ เราก็จะทำการตัดกระเบื้องให้เหมาะสมกับ แปลงผักที่เราจะเอามา วางนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันสูง เพราะโดยปกติแล้วกระเบื้องจะมีความยาวมาก เราก็เลยเอามาตัดให้มันมีความเหมาะสม เพื่อที่จะทำแปลงผักได้ มันไม่สูงเกินนะครับ สำหรับการ ฝังกระเบื้องก็จะใช้ วิธีการ ออกลงไปเพื่อจะ ดูว่ามันมี ความสูงที่ ได้เท่าเทียมกันหรือเปล่าครับ ก็จะ ดูเอากะเอากับสายตาไม่ได้มีการวัดอะไรที่ว่า มากมายครับ ดูจากสายตาเอา ว่าแผ่นไหนที่ว่าดูแบบสูง ก็จะ ใช้ค้อนแบบค้อนยางครับสำหรับการตอกกระเบื้อง เอาตอกลงไป อีกหน่อย แต่การตอกก็ต้องระวังนะครับ บางทีกระเบื้องอาจจะแตกได้นะครับ สำหรับกระเบื้องแผ่นสุดท้าย ที่เราจะจัดให้เป็นมุมของแปลงผักหัวมุมของแปลงผักนั้นนะครับ เราก็ต้อง ตรงนี้มันต้องระมัดระวังเรื่องการ เอาแผ่นกระเบื้องมาใส่ เพราะว่าเราต้อง ดูว่าแผ่นกระเบื้อง ต้องพลิกดูให้มันประกบกันแล้วก็ ดินในแปลงจะได้ไม่หลุดออกไปแล้วก็ เวลาเราเดินก็จะได้ไม่สะดุดจะได้ไม่มีขอบกระเบื้องที่โผล่มา เกี่ยวขาเราได้นะครับ สำหรับความกว้างของแปลงผักนั้นผมก็จะใช้ ขนาดความยาวแค่กระเบื้อง2แผ่นครับ เพราะว่า เหมาะสำหรับการที่เรานั่งดูแลแปลงผักนั่งเตรียมดินหรือว่า จำกัดวัชพืชในแปลงผัก สามารถเราก้มถอนหญ้า ได้ทั่วถึงนะครับ ถ้าเราใช้ความกว้างเยอะเกินไปเวลาเรา จะ ถอนหญ้าหรือกำจัดวัชพืชมันต้องสุดเอื้อมเกินไปเราจะเอื้อมไม่ถึงทำให้ ต้อง ดูแลแปลงผัก ลำบากหน่อยก็เลยต้องเอาความกว้างขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นการพอเหมาะกับมือเวลาเรานั่ง สำหรับการตอกกระเบื้องครับของแปลงผักเราก็จะตอก จากหัวแปลงผักซ้ายขวา ให้มันได้ขนาดที่เท่ากันก่อนนะครับแล้วว่า ส่วนกระเบื้องที่เราใส่ ด้านข้างนั้น มันก็จะได้ไปลงพอดีถ้าเราไม่ เริ่ม จาก ปิดฝั่งหัวฝั่งท้ายเวลาเรา ทำไปด้านเดียวไปถึงบางทีกระเบื้องมันไม่ลงล็อก เพราะว่าผมทำเนี่ยผมไม่ได้ใช้เชือกไม่ได้อะไร ไม่ได้ใช้เชือกแบบขึง วัดอะไรนะครับก็เลยใช้กระเบื้องแบบ ใช้กระเบื้องที่จะ ใช้ทำเนี่ยครับวัดระยะแล้วก็ใช้ วิธีการอีกอย่างคือกะเอาเองด้วยสายตา รูปแบบเดิมนะครับ หลังจาก ฝังกระเบื้องเสร็จแล้วทำแปลงผักเสร็จแล้ว ก็มาเริ่มที่ว่า เริ่มเอาดินข้างๆแปลงนะครับเอามาใส่ในแปลงผักโดยที่จะมีหญ้าส่วนหญ้านั้นเราก็แยก สะบัดดินออกกับหญ้าคนละส่วนกันนะครับสำหรับหญ้านี้เราก็เอาไป ทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับเพราะว่าถ้าหมักในแปลงบางที หญ้าบางชนิดมัน ไม่ตายนะครับพอไปฝังดินอีกทีมันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ก็เลยต้องแยกไปหมักเฉพาะหญ้าอย่างเดียว ในส่วนของดินที่ได้ตัก ใส่ในแปลงผักนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นดิน ของทางเดินนะครับ ดินนี้มันจะมีแบบ เป็นส่วนของหน้าดินก็เลยใช้งานสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ เพราะว่า เราก็ตักเข้าไปในแปลงถือว่าเป็นการตกแต่งทางเดินให้มันทางมันเรียบให้มันเสมอกันด้วยนะครับ จะเห็นว่าที่ว่าตัก แล้วก็ขนไปไว้ก็คือ บางแปลงดินมันน้อยก็เลยต้องตักแล้วก็ยกไปใส่ ไปเติมให้เพื่อจะได้มีดินหน้าดินที่ว่า เยอะขึ้นหน่อยนะครับ สำหรับ การทำนี่เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปจนหมด ตลอดทั้งแปลงทุกสวน หลังจากที่ได้ตัก หน้าดินใส่ในแปลงผักเรียบร้อยเราก็ เมื่อได้ทางเดินที่ มีความที่เราต้องการ เรียบร้อยแล้วเราก็ จัดการนำหิน มาโรยทางเดินนะครับเพื่อให้มันมีความสะอาดนะครับ เพราะถ้า เรายัง ใช้ดิน ไม่เอาหิน โรยใส่เนี่ยหญ้ามันก็จะ แตกออกมาได้นะครับภายนี้เราก็ ใส่หินไปเพื่อจะเป็นการ ไม่ให้หญ้ามัน ออกเร็ว ตอนนี้ก็ จะทำการโรยหินไปตลอดทั้งแปลงนะครับที่เป็นทางเดินนะครับ หลังจากที่ได้โรยหินทั่ว ทั้งแปลงครับเป็นทางเดินเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะ พาชมนะครับ จะดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเศษ มีกระเบื้องที่ปูทางเดินด้วยนะครับอันนี้กระเบื้องที่ เหลือจาก สร้างบ้านนะครับ ก็เลยเอามาปูไว้ ใส่ไปเพื่อความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นการตกแต่งสวนหลังบ้านด้วยนะครับ จะเห็นว่าจะมีบางแปลงที่ว่าปลูกบ้างแล้ว แล้วก็ บางแปลงก็ยังไม่ได้ เตรียมดินอะไรเลยครับ ยังเป็นดินเดิมๆอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็จะพา มาดูหลังจากที่ได้ปลูก ผัก จะเป็น คลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะให้ ชม แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับในส่วนของ EP นี้ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ และขอฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับ และใครที่อยากจะ แสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็น ทักทายเข้ามาได้นะครับ เพื่อความเป็น มิตรภาพนะครับด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ